วันนี้ครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับขอบคุณนะครับผู้หลักคุณพ่อคุณแม่
ดา
ทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมยินดีกับ คู่หมั้นทั้งสองในค่ำคืนวันนี้ขอให้มีความสุขนะครับทุกท่านครับผม
สาวนางสกล สาวน้องคาย
คนไหนยังไม่มาก็ลุกขึ้นไป
สารคามน้องคาย
ลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาสายสะโพกกับพวกเราทีมงานไทยรถแห่ได้นะครับผม
สาววิไล เป็นคนบึง กาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ ถ่ายโดแบบคนเดียวครับน้องๆมาอยู่วันนี้ครับวันนี้จะพาชมครับผมครับ3ชุด3ราคาครับวันนี้จะส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนครับวันนี้จะ test ก่อนส่งครับชุดนี้ครับผม 26,900 บาทครับชุดนี้ครับผมครับ ชุดนี้ก็จะมีเบส15 นิ้วครับ2ตู้ครับผมเทอร์โบ15 นิ้ว2ตู้ครับแล้วก็มีกลาง AB 2ใบครับกลางนี่ก็เป็น12 นิ้ว2ดอกแหลมตัวใหญ่2ดอกครับผมครับ นี่ครับผมอีกหนึ่งชุดครับผม power ก็จะมี AB 600ครับผมทางด้านครับ ผมพลังครับข้างหนึ่งครับเบสข้างหนึ่งครับเสียงกลางนะครับผม cross 3ทาง1ตัวครับข้างหนึ่งครับเบสข้างหนึ่งกลางเหมือนกันครับเพื่อให้แยกความอิสระมากขึ้นครับ แล้วก็จะมี mix 1ตัวครับ mix 4ไมค์นะครับ mix 4ไมค์ครับ บลูทูธเอฟเฟกครับผม EQ ในตัวครับผมไม่ต้องเพิ่ม EQ ตัวนี้จากการที่บทไว้เป็นอุปกรณ์สายเสยครับผมเราให้บททั้งชุดนะครับผมกับชุด 26,900 ชุดนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบ เบสโทนเทอร์โบครับแบบแน่นๆฟังในบ้านก็แนะนำชุดนี้เลยครับผมครับนี่ครับ เทอร์โบแล้วก็มีหูจับในตัวนะครับผมครับนี่ครับหูจับในตัวเสียงกลางมีหูจับในตัวครับผม สายเสยแล้วก็มีครบทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์สายตู้ครับกับชุด 26,900 นะครับชุดนี้ครับผมครับ มาทดสอบฟังเสียงกันครับฟังแต่ชุดไปเลย
โอ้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  ไปไปไปผู้สาววันนี้สร้างนิสัยมาดีเถอะเนาะโอ้ยเนาะบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่เสียตาหน่อยส่งยิ้มไม่คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่แต่แฟนจะหูสิดูมาเจอ คอยกันนั่งอับเบิ่งดีกี่แล้วปีสไตล์ห้ามใจบ่อยเกินไปกับเธอแต่ว่าเพิ่นมาแม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ
เลยครับจบไปหนึ่งชุดครับมาขยับมาหนึ่งชุดครับผมครับ ชุดนี้ก็ 11,900 ครับผมครับไม่ว่าจะเป็นครับเหมือนกันครับตัวนี้เป็น power AB 600 1แท่นครับข้างหนึ่งครับเบสข้างหนึ่งกลางเหมือนกันครับคอร์ส1ตัวครับ ข้างหนึ่งครับเบสข้างหนึ่งครับกลางเหมือนกันแล้วก็ mix ครับผม mix ก็เป็น mix 4ไมค์1ตัวบลูทูธเอฟเฟกเหมือนกันนะครับผม ครับบลูทูธเอฟเฟกเหมือนกันครับ ครับ แล้วก็เสียงเบสครับผมก็เป็น12นิ้วครับผมเสียงกลางเป็นคอลัมน์4ดอกนะครับผมเสียงเบสก็เป็น12นิ้วตัวที่เราออกแบบครับจะเป็น2สไตล์ครับรถยนต์กับ PA ผสมกันนะครับผมครับรูปลักษณ์เสียงก็จะมีคุณภาพมากขึ้นครับผมครับมีมิติทางด้าน mid low ได้ดีมากขึ้นครับรูปลักษณ์กระเดื่องได้สดได้ดีมากขึ้นครับเสียงกลางเป็น4นิ้วคอลัมน์ครับ4นิ้วคอลัมน์ทำไมถึงเป็นดอกเล็กครับฟังในบ้านครับต้องเป็นดอกเล็กเสียงก็ได้ความสดของเสียงเวลาเปิดเบาครับเปิดเบาก็ได้เสียงได้ นี่ครับข้อดีของลำโพงเล็กคือเวลาเปิดเบาจะเสียงดีมากครับผม
ลาซาก้า 11 11
จะไม่เหมือนลำโพงใหญ่ลำโพงใหญ่เปิดเบาความถี่จะไม่ครบนะครับลำโพงใหญ่เปิดเบาครับ นี่ครับที่เขาเรียกเป็นลำโพงเล็กฟังในบ้านเพราะเหตุผลนี้ครับผมครับเพราะจะได้คุณภาพเสียงที่มีคุณภาพมากขึ้นครับแล้วก็เปิดเบาฟังในบ้านก็เปิดได้เลยครับผมครับ
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมันแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้ พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อน
มาทีนี้เรามาขยับอีกหนึ่งรุ่นครับชุดนี้ก็ถือว่าขายดีหนึ่งรุ่นครับผมครับชุดนี้ก็ 11,000 เออใช่23,900 บาทครับได้ครบเหมือนกันได้เป็น AB 600 คอส ไมลอยปลั๊กไฟครับผมครับชุดนี้เป็นครบชุดที่ครบเซตมากน่าดูครับผมครับชุดนี้ลูกค้าขยับเป็น mix 6ไมค์นะครับลูกค้าขยับ mix 6ใบครับก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยครับผมครับตู้เบสก็เป็น15นิ้วเหมือนกันครับ15นิ้วครับผมครับ15นิ้วเสียงกลางก็เป็นคอลัมน์ 6.5 นิ้ว2ตู้ครับผมครับเรามาทดสอบฟังเสียงกันชุดนี้ครับ
เจ้าจันปรีเจ้า14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณหนาว ไปกระซิบหัวใจเบาๆทำดังตึงหล่น เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย เฮ้ยเฮ้ย
ครับก็จบไปในชุดครับตรงชุด 23,900 บาทชุดนี้ก็ถือว่าขายดี1ชุดเอกซาวครับเบส15นิ้ว2ครับกลาง 6.5 นิ้ว2ตู้ครับผมครับถือว่าสุดยอด1ชุดครับผมอุปกรณ์ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างไม่เป็น power คอร์สไมลอยปลั๊กไฟขับใช้งานในคอเรียงล็อกคาราเกะได้เลยครับผมครับ
หมายฉันก็ยอมซ้อมเมื่อใด
มาทีนี้เรามาฟังพร้อมกันทุกชุดนะครับผม
เมื่อไรจะพ้นจรจับบทฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะทำจะหล่นลงเย็น ไม่สิ้นชีวิตก็คอยน้อง อุดรน้องขอนแก่น ขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นมังเตาไม่เห็นหน้าเจ้าละคนเก่าอย่ารอเป็นคิดคน บอก